สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel จ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางฮานอยเป็นสูตรแยกสี่นอยวันที่เจ็ดเดือนสี่ สองห้าหกห้ามาให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้รับชมจ้าสำหรับผลสรุปฮานอยแยกสี่นอยวันที่หกเดือนสี่เนาะจ้า กับแนวทางฮานอยเนาะจ้ามาเบิ่งผลสรุปกันเลยเนาะจ้า นอยเฉพาะกิจเนาะจ้าจอยให้พี่พี่ เอฟ ซี ไปเนาะจ้าก็คือตัวเด่นตัวรูดเนาะจ้าจอยให้เด่นสี่สามรูดจ้า นอยเฉพาะกิจเนาะจ้าจอยให้พี่พี เอฟ ซี เด่นสี่สามรูดเนาะจ้าผลสรุปนอยเฉพาะกิจจ้าแต่ว่าตัวจอจอยกับบริจอออกไปเนาะจ้าเพราะหน้ากระดาษบ่พอเนาะจ้า ผลสรุปนอยเฉพาะกิจจ้าบนสี่สามสี่ สามสี่นี่มาคู่เด่นเลยเนาะจ้าเนาะ พี พี เอฟ ซี จ้าสองตัวล่างศูนย์หกลุดไปเนาะจ้านอยเฉพาะกิจเด่นสี่เด่นสามเนาะจ้าเด่นสามมาเด่นสี่มาเนาะจ้านอยเฉพาะกิจจ้านอยพิเศษจ้าจอยให้สามสองรูดจ้าผลสรุปนอยพิเศษบน ศูนย์หกห้า สองตัวล่างห้าเจ็ดรูดไปเนาะจ้านอยพิเศษจ้านอยปกติจอยให้สี่สามรูดผลสรุปจ้าบนห้าสามแปด สามแปดมาตรงๆเน้นๆสามแปดจ้าได้เฮอีกแล้วจ้าสองน้อยเนาะจ้าสามแปดมาตรงๆเด่นสามรูดสามมาจ้า วี ไอ พี จอยให้เก้าแปดรูดผลสรุปจ้าบนสามเจ็ดสี่ สองตัวล่างสี่สามรูดไปเนาะจ้า วี ไอ พี จ้า ยินดีกับ พี พี เอฟ ซี ติดตามแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยวันที่หกเนาะจ้าเข่าสองนอยเนาะจ้านอยเฉพาะกิจเนาะจ้าเข้าเด่นวิ่งรูดเนาะจ้าเด่นสี่รูดสี่มาเด่นสามรูดสามมาเนาะจ้าตัวเจาะจอยบริจับคู่เนาะจ้า แล้วก็นอยปกติสามแปดตรงๆเนาะจ้ามาตรงๆสามแปดเน้นๆจ้าเด่นสามรูดสามมาจ้าวันที่เจ็ดเดือนสี่กับแนวทางฮานอยสูตรแยกสี่นอยจ้าก่อนจะไปรับชมคำเตือนจ้าให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า สำหรับวันนี้นอยเฉพาะกิจจ้าจอยให้เด่น ศูนย์ เก้าจ้านอยเฉพาะกิจจอยให้เด่นศูนย์ เก้ารูดจ้าศูนย์ หนึ่ง เอานอยเฉพาะกิจก่อนเนาะจ้าศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าแปด เก้าแปดจ้ามาต่อกันนอยพิเศษเลยเนาะจ้านอยพิเศษเด่นศูนย์ เก้ารูดจ้านอยพิเศษกับนอยเฉพาะกิจตัวเด่นตัวรูดตัวเดียวกันเลยเนาะจ้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ปกติจ้าปกติเด่น ห้า สี่รูดจ้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด วี ไอ พี เด่น สาม สองรูดจ้า สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด ตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้านอยเฉพาะกิจศูนย์สาม เก้าแปด สองห้า สามเจ็ด สี่สอง แปดห้าห้าแปด ศูนย์สี่ เก้าสาม อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่ พี เอฟ ซี จ้าบางครั้งกว่าจะเข้ามากบางครั้งกว่าจะเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายจะขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าคำแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวได้แบบไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกเราสู่จอยฟังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า